ที่โรงครัววัดตะเวทในหมู่ที่ 4 ตำบลวังใหญ่ อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย พระมหากายสิทธิ์ สิทธาภิภู รองเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย และพระครูปลัดสารัตน์ สุภัทโท เจ้าอาวาสวัดตะเวทใน พร้อมด้วยนายนิติศาสตร์ จันเดช ผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และชาวบ้านตำบลวังใหญ่ ได้ช่วยกันทำข้าวหมูแดงจำนวน 1,000 กล่อง เพื่อนำไปมอบให้ตามโรงพยาบาลต่างๆ ซึ่งเป็นสถานที่รักษาและรองรับผู้ป่วยโควิด-19 และเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ โดยพระครูปลัดสารัตน์ สุภัทโท เจ้าอาวาสวัดตะเวทในกล่าวว่า ทางวัดได้จัดทำโรงทานตามโครงการวัดปันสุข เพื่อทำอาหารไปส่งมอบให้แก่ทีมแพทย์และพยาบาล รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลผู้ป่วยโควิด-19 มาประมาณ 2 เดือนแล้ว และในวันนี้ได้ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดสุโขทัย และชาวบ้านตำบลวังใหญ่ จัดทำข้าวหมูแดงจำนวน 1,000 กล่อง ไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลสุโขทัย โรงพยาบาลศรีสังวร โรงพยาบาลสวรรคโลก และศูนย์พักคอยในพื้นที่อำเภอศรีสำโรง และอำเภอทุ่งเสลี่ยม นอกจากนี้ยังมีน้ำดื่มและน้ำกระชายที่มีประชาชนบริจาคเพื่อร่วมทำบุญกับทางวัดตะเวทใน ซึ่งนอกจากจะเป็นการให้กำลังใจแก่นักรบชุดขาว ซึ่งถือว่าเป็นด่านหน้าที่สำคัญแล้ว ยังถือเป็นการร่วมทำบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ด้วยการให้ตามโครงการวัดปันสุขอีกด้วย ณัฐวดี พ่วงหงษ์ รายงาน
แจกอะไรก็บอกนะ ชีวิตไว้ค่ะส่งเดือนละ70,000 กว่าบาทตอนนี้ครบแล้ว
ใช่ไหม
คุ้มพี่ดาวคุ้มเลยคุ้มไหมคะขอบคุณนะคะทีมงานขอบคุณมากๆที่ใจบุญเค้กนะคะ
เอาโบนัส ผ่านแล้วผ่านไข่ไม่เป็นไรนะ
ของ